พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha นะครับในการตอกย้ำผู้นำเทรนด์บิ๊กไบค์ตัวจริงด้วยการเข้าร่วมงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 31 ครับ ซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกของ Yamaha ที่เข้าร่วมงานอย่างจริงจัง โดยมีคุณเกษมพงศ์สินทุโสพลนะครับผู้บริหารของ Yamaha ออกมาแถลงข่าวแนะนำบูธด้วยตัวเอง ซึ่งคอนเซ็ปต์ของบูธในครั้งนี้นะครับก็คือ Inspire Rider Ever นะครับเราทุกหัวใจของนักบิดตัวจริง โดยมีการนำรุ่น XT 1200 Super Tenere ของปี 2015 นะครับมาตั้งโชว์อย่างโดดเด่น นี่ก็คือมอเตอร์ไซค์ Enduro ขนาด 1,200 ซีซีนะครับที่ถือว่ามีความเร้าใจเป็นอย่างยิ่งในการขับขี่ สังเกตดูนะครับจะเห็นว่าโฆษณาของตัว XT 1200 Super Tenere คันนี้ เน้นให้เห็นว่ามันสามารถขับขี่ได้ทั้งทางเรียบและก็ทางฝุ่นครับ นี่คือ Enduro ตัวจริงนะครับที่สามารถไปได้ทุกที่ที่มีทาง ยุคนี้นะครับเป็นยุคสมัยของมอเตอร์ไซค์ Enduro ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นนะครับหลายคนที่สนใจมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่มีความหลากหลายในการใช้งาน Enduro แบบนี้นะครับคือสิ่งที่หลายคนบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับ Super Tenere นั้นนะครับใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียงขนาด 1,200 ซีซีมีหม้อน้ำระบายความร้อนนะครับแล้วก็มีการขับเคลื่อนด้วยเพลาไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่ขนาดใหญ่ให้ความส่องสว่างเป็นอย่างดีเยี่ยม โช้คหน้านะครับเป็นแบบ upside down กระบอกสีทองนะครับรวมถึงดิสเบรกหน้าแบบ 4 สูบต่อข้างนะครับต้องถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความเพียบพร้อมไปด้วยการใช้งานทุกรูปแบบจริงๆ นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีระบบ YCCT นะครับ Yamaha Shift Control Throttle นะครับแล้วก็มี Traction Control ป้องกันล้อสไลด์รวมถึง D Mode นะครับก็คือ Drive Mode นั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีระบบเบรก ABS ให้เลือกใช้ด้วย นี่ก็คือเบรกหน้านะครับของรถที่มีความล้ำสมัยกับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 2 สูบนะครับแล้วก็มีสวิงอาร์มหลังแบบอลูมิเนียมอลลอยนะครับนี่คือมอเตอร์ไซค์ Enduro ขนาดใหญ่นะครับที่มาด้วยราคา 749,000 บาทในแบบ standard นะครับ ส่วนรุ่นพิเศษนะครับที่มีกระเป๋าออปชั่นครบนะครับ 819,000 บาทครับ มาต่อกันที่ FZ09 นะครับ The Dark Side of Japan นี่คือมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ 3 สูบเรียงรูปแบบใหม่ของ Yamaha นะครับที่หลายคนบอกว่ามันเป็นความเร้าใจอีกรูปแบบหนึ่งที่เน้นเรื่องของแรงบิด พลังที่มหาศาลจากเครื่องยนต์นั้นนะครับสามารถขับขี่ได้ในทุกรูปแบบ FZ09 เป็นรถสปอร์ต naked นะครับที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับ Enduro หรือว่าเป็นสไตล์ของ supermotard หลายคนบอกว่านี่คือมอเตอร์ไซค์ที่มีการใช้งานแบบครอบคลุมอย่างกว้างขวาง จะขี่ทางเรียบก็ได้ จะขี่ racing ก็ดี หรือจะขี่ทางฝุ่นก็ไปได้ครับ เครื่องยนต์ 3 สูบเรียงนะครับ 850 ซีซีในแบบ cross plane crankshaft ลูกสูบขึ้นลงไม่พร้อมกันนะครับให้พลังแรงบิดที่มหาศาลพร้อมด้วยแรงม้าสูงสุดนะครับ 115 แรงม้า หลายคนที่ขับขี่รุ่นนี้แล้วบอกว่ามันสามารถบิดนะครับด้วยพลังเครื่องยนต์ที่มาทุกๆเกียร์ทุกจังหวะของนาทีทุกจังหวะของคันเร่งนะครับมันมาพร้อมๆกัน และอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นเสริมตลาดให้กับตัว FZ09 ก็คือรุ่นนี้แหละครับ FZ09 Street Rally เป็นการพิสูจน์ให้เห็นครับว่ารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตนั้นขับขี่บนทางฝุ่นได้เป็นอย่างดี สามารถสไลด์เข้าโค้งนะครับด้วยความมั่นคง นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนบอกว่ามันให้การขับขี่ที่ทุกรูปแบบจริงๆ ด้วยความปราดเปรียวของโครงสร้างตัวถังอลูมิเนียมอลลอยนะครับทำให้มอเตอร์ไซค์คันนี้ขับขี่ได้อย่างคล่องตัว เบาะนั่งก็ไม่สูงนะครับที่ด้านบนนั้นก็มีพลาสติกครอบแฮนด์นะครับรวมถึงหน้ากากไฟหน้าเล็กน้อย เพิ่มความดุดันแหลมคมนะครับให้กับตัว FZ09 Street Rally คันนี้นี่เองครับสังเกตดูนะครับเห็นว่า handlebar ของคันนี้ค่อนข้างกว้างนะครับทำให้การขับขี่ในทางฝุ่นทางวิบากนั้นควบคุมได้อย่างง่ายดาย upside down หน้านะครับกระบอกสีทอง พร้อมด้วยดิสเบรกนะครับที่มีลูกสูบทั้งหมด 4 ลูกสูบต่อข้างแบบ radial mount ครับ ราคาของตัว FZ09 Street Rally คันนี้อยู่ที่ 489,000 บาท Yamaha ชูจุดเด่นนะครับเรื่องของเครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียงที่พลังแรงม้าและแรงบิดที่ดีกว่า 2 สูบเรียงหรือว่า V2 สูบรวมถึงนะครับให้พลังใกล้เคียงกับตัว 4 สูบเรียงของยี่ห้ออื่น Yamaha วางราคา FZ09 Street Rally นะครับอยู่ที่ 489,000 บาทครับ ส่วน FZ09 รุ่นธรรมดานะครับ 435,000 บาท ซึ่งหนังโฆษณาชุดนี้นะครับยังไม่ได้มีการใช้วาเลนติโน รอสซี่อดีตแชมป์โลก MotoGP หลายสมัยด้วยกันนะครับเป็นพรีเซนเตอร์กับรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ รุ่นที่โดดเด่นของ Yamaha ในปีนี้และปีหน้านะครับก็คือเจ้า Bolt R คันนี้นี่เองครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ cruiser ขนาด 950 ซีซีในแบบ V-Twin นะครับที่ทำมุมองศา 60 องศาด้วยกัน Bolt R นั้นนะครับเป็น cruiser ที่มีการออกแบบมาเพื่อเน้นการขับขี่ที่เรียบง่าย สะดวกสบาย เบาะนั่งเตี้ยนะครับ handlebar กว้าง นี่คือสไตล์ของ cruiser นะครับอีกรูปแบบหนึ่งที่ต้องการขับขี่ เน้นการท่องเที่ยวทางไกล ไม่เน้นเรื่องของความเร็วสูงมากนัก เรื่องของการขับขี่ที่นะครับต้องบอกว่าในสไตล์แบบชิลๆสบายๆซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ในสไตล์ของอเมริกันนะครับที่นิยมชมชอบเป็นอย่างมากในขณะนี้ Bolt R นั้นนะครับเป็นความคลาสสิกที่เหนือกาลเวลานะครับในปี 2015 นี้นะครับก็มีการฆ่าลายกราฟิกที่ถังน้ำมันใหม่นะครับให้มีความแตกต่างจากปีที่แล้ว เครื่องยนต์เหมือนเดิมครับ V-Twin 60 องศา 950 ซีซีนะครับให้พลังแรงบิดที่เหนือกว่าใคร พร้อมด้วยการขับเคลื่อนแบบสายพานนะครับนี่ก็คือเอกลักษณ์เฉพาะของ Bolt R หลายคนเบื่อแล้วนะครับกับการขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับดังนั้น Bolt R นั้นจึงเป็นสายพานที่ให้ความนุ่มเงียบ ไม่ต้องดูรักษาอะไรมากมายนัก ไม่ต้องหยอดน้ำมันโซ่นะครับไม่มีคำเลอะเทอะเกิดขึ้นจากการใช้งาน นี่ก็คือความเรียบง่ายความกระชับนะครับของมอเตอร์ไซค์ cruiser ขนาด 950 ซีซีที่หลายคนบอกว่านะครับมันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับขี่ง่ายเบาสบาย เครื่องยนต์จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดนะครับให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นอย่างดี และมีราคาอยู่ที่ 465,000 บาทครับสำหรับ Yamaha นั้นเป็นค่ายแรกใน 4 ค่ายญี่ปุ่นนะครับที่มีการเปิดโชว์รูมบิ๊กไบค์ในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ปี 2551 ที่ผ่านมานับถึงวันนี้นะครับเป็นเวลากว่า 7 ปีแล้ว และคันนี้นะครับอีกคันหนึ่งที่หลายคนเฝ้าจับตามองอยู่อย่างมากมายก็คือ Yamaha T-Max 530 รถบิ๊กสกูตเตอร์อันดับหนึ่งของยุโรปในขณะนี้นะครับเมืองไทยของเรานั้นก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่ามีหลายคนนะครับสนใจขับขี่เป็นอย่างมาก ความโดดเด่นของ T-Max 530 นะครับก็คือเรื่องของรูปแบบดีไซน์นะครับที่มีความแหลมคม มีเหลี่ยมมีสันชัดเจน ขับเคลื่อนด้วยสายพานแบบเปลือยนะครับนี่คือมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ที่มีสายพาน 2 เส้น ในเครื่องยนต์มี 1 เส้นนะครับแล้วก็มีช่วงท้ายอีก 1 เส้น ถัดมานะครับก็คือ Yamaha SR 400 Big Single นะครับนี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์สูบเดียวขนาด 400 cc ที่มีความเป็นอมตะนิรันดร์กาลของ Yamaha ครับ ผลิตมาตั้งแต่ปี 1978 นะครับและถึงวันนี้เป็นเวลามากกว่า 37 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ SR 400 จึงเป็นสัญลักษณ์ของความคลาสสิกที่มีความเป็นมาที่ยาวนาน มาต่อด้วย Yamaha YZ 250F นะครับรถมอเตอร์ครอสขนาด 250 cc เครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ4จังหวะ สังเกตดูนะครับจะเห็นว่าเครื่องยนต์นั้นเอียงไปข้างหลัง นี่คือการย้ายศูนย์ถ่วงรถนะครับให้ไปอยู่ตรงกลางทำให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถเข้าโค้งได้อย่างง่ายดายรวดเร็ว มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น รถแข่งมอเตอร์ครอสนะครับสังเกตดูจะเห็นว่ามันไม่มีไฟหน้า ไม่มีไฟท้าย ไม่มีกระจกส่องหลัง เน้นการขับขี่แข่งขันเพียงอย่างเดียวครับ และอีกคันหนึ่งครับ YZ450F ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ 450 cc รุ่นนี้ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์วางเอียงไปข้างหลังนะครับเน้นศูนย์ถ่วงที่อยู่ตรงกลางตัวรถ ให้พลังขับเคลื่อนที่เร้าใจเป็นอย่างมาก ซึ่งยามาฮ่าได้มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในแบบ Limited Edition นะครับเพียงไม่กี่คันเท่านั้น และนี่ก็คือความยิ่งใหญ่ความสำเร็จของยามาฮ่าในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 31 ครับ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ